สวัสดีครับแฟนๆเชยเชย channel คลิปนี้ถือเป็นคลิปประวัติศาสตร์คลิปหนึ่งที่เชยเชยจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนแมนยูหรือเป็นแฟนลิเวอร์พูลและนี่คือความประทับใจและความจดจำครับ กับแมตช์ The Match Century Cup Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่ทางคุณวินิจจัดเอาไว้จบไปแล้วครับ วันนี้ก็รีวิวหลังจากจบเลยครับ ในวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมา วันนี้เชยๆจะนำเสนอครับว่าการเป็นแฟนคลับของแมนยูหรือการเป็นแฟนคลับของลิเวอร์พูลเนี่ยกว่าจะได้พบสิ่งที่เรารัก กว่าจะได้พบนักเตะที่เราชื่นชอบ กว่าจะได้ไปชมแมตช์เหล่านี้โห ลำบากลำบนขนาดไหนเหน็ดเหนื่อยสาหัสขนาดไหน วันนี้เชยๆจะมาเล่าให้ฟังครับ หลายๆคนคงมีประสบการณ์แบบนี้บ้าง เริ่มต้นเลยนะฮะ วันแรกคือวันที่ สิบเอ็ด ครับเชยเชย channel เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีนิดนึงเนื่องจากว่าเชยเชย channel เองมีตั๋วของวันที่ สิบสอง ซึ่งเชยเชยซื้อไว้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ซึ่งอยู่ที่อัฒจันทร์ตามรูปประกอบนะจะเห็นได้ว่าอัฒจันทร์เนี่ยอยู่มุมด้านขวา ซึ่งเป็นอัฒจันทร์ที่มีหลังคา ฝั่งแมนยูจะเป็นฝั่งซ้าย ฝั่งลิเวอร์พูลเป็นฝั่งขวา โชคดีของเชยเชยตรงที่ว่าเชยเชยอยู่ตรงแถวที่ติดกับลิเวอร์พูลพอดีเลย ก็คือตรงกลางคั่นเข้ามาเลย และอยู่แถวที่สูงสุดด้วย นั่นคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห ถามว่าภาพรวมของการดูฟุตบอลในครั้งนี้เต็มตาครับ เป็น location ที่ดีมากๆเลยนะ แต่หลังจากที่เชยได้เห็นภาพทั้งหมดแล้ว เราพบว่า ราคาที่ดีที่สุด หรือว่าทำเลที่ดีที่สุดคือ สองหมื่น ครับ คนที่อยู่ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยใกล้จริงนะ แต่จะมองไม่เห็นเลย จะเป็นแนวราบเนี่ยฮะ ประมาณนี้ คนที่อยู่ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยจะเป็นเก้าอี้สีดำนั่งแนวราบ นักเตะเดินมาข้างหน้าเล่นอยู่ข้างหน้าจริง แต่มันไกลมาก เชยเชยโชคดีได้มาสองวันด้วยกัน วันแรกคือวันซ้อมครับ เชยเชยก็ได้โอกาสที่เข้ามาวันที่ สิบเอ็ด แน่นอนครับ ในกิจกรรมเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง ห้าโมงเย็นถึง หกโมงครึ่งเป็นคิวของแมนยู และช่วงสักทุ่มหนึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณเป็นคิวของลิเวอร์พูล เชยเชยก็ได้โอกาสครับในการซื้อบัตร เอส เอฟ หรือว่าซื้อบาสเกตป๊อปคอร์นที่โชว์ในคลิปที่แล้วเนี่ยให้ดูว่าเชยเชยเป็นคนที่โชคดีครับ ได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีได้รางวัลนี้ขึ้นมา ได้มาดูวันที่ สิบเอ็ด เลยครับ ได้ดูกันซ้อมสดๆ ได้เห็นทุกคนได้เห็นแบบใกล้ๆเลยนะ แต่เรื่องเล่ามันตลกอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงที่ว่าวันที่ สิบเอ็ด ที่เชยได้ไปดูการซ้อมเนี่ย เมื่อไปถึงหน้างานเนี่ยกว่าจะหาจุดในการที่จะ register โคตรยากเลย ต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับแฟนคลับและก็ผู้จัดเองด้วย ซึ่งสปอนเซอร์ก็มีหลากหลาย แน่นอนครับวันแรกคือ เอส เอฟ เชยๆก็ไปหาใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง เดินไปหน้าซุ้มกองโดยการเดินไปด้านหน้างาน เดินไปเดินมา สามสี่ เที่ยว จนในที่สุดโทรไปที่ center ถามที่ เอส เอฟ ว่าตกลงผมเป็นผู้โชคดีเนี่ยได้อยู่ตรงไหน สุดท้ายไปที่กองอำนวยการครับกองอำนวยการก็จะให้สติ๊กเกอร์ขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่คือรางวัลที่เชยได้จากการซื้อบาสเกตป๊อปคอร์น เอส เอฟ ในชุดป๊อปคอร์นเซ็ตสี่ร้อย บาท ที่โรงหนัง เอส เอฟ นะ วันนั้นเชยไปดูหนัง แล้วเชยก็ลุ้นรางวัลก็ได้บัตรมา ในการไปดูซ้อมวันที่ สิบเอ็ด ได้ดูทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลก็ได้สติ๊กเกอร์ตรงนี้มาครับนี่ฮะ นี่คือสติ๊กเกอร์ The Match นะ เขาก็จะให้มาหนึ่ง หนึ่งตัวหนึ่งสติ๊กเกอร์มาแปะที่หน้าอกเชยๆไปกับพี่ยุ้ยแฟนพี่เชย แปะเลยนะที่หน้าอกวันนั้นใส่เสื้อแมนยูเป็นเสื้อของแมนยูซีซั่นปัจจุบันคือตัวนี้วันนั้นใส่ตัวนี้ไป นี่ฮะตัวนี้ ใส่นี้ไปนะวันนั้น ก็แปะตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลยแปะ เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในงานเลยเพราะงานเขาเปิดประตูตั้งแต่ตอนบ่ายสามนักเตะมาประมาณห้าโมงเย็น คนที่ได้สิทธิ์ในการไปดูซ้อมวันที่สิบเอ็ดคือ หนึ่งหมื่นสองพัน คนในโควต้านี้ปรากฏว่าพอเข้าไป ทุกคนเนี่ย ก็ไปอออยู่ตรงอัฒจันทร์ทั้งหมดซึ่งอัฒจันทร์ก็เป็นราคา สองหมื่น หมื่นห้าพัน ก็ไปอยู่ตรงหน้าอัฒจันทร์ฝั่งเดียว แล้วเชยก็เห็นคนที่อยู่ด้านหน้าก็คือตรงหน้าเก้าอี้สีดำ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยโอ้อิจฉาเขามากเลยครับ เขาอยู่ใกล้ๆด้วยแล้วก็รอนักเตะนักเตะจะเดินออกมาจากอุโมงค์ใช่ไหมตรงไอ้ตรงเส้นทางเดินที่ปูพรมสีแดงเนี่ยปรากฏว่าเราก็นั่งลุ้นโอ้โหเสียดายจังเลยอ่ะมันมันเป็นระยะที่ไกลมากถ้าเทียบกับการที่จะได้สัมผัสนักเตะหรือจะเข้าไปขอลายเซ็นก็แล้วแต่นั่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับเชยๆก็เริ่มเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมาว่า เฮ้ย มันมีอะไรผิดแปลกกับเราหรือเปล่าวะ ปรากฏว่าเชยๆก็สังเกตมองไปที่ตรงเก้าอี้สีดำเนี่ยไอ้ตรง สองหมื่นห้าพัน คนเหล่านั้นน่ะติดสติกเกอร์ The Match คือตัวนี้ทั้งหมดเลย เฮ้ย แล้วเราก็ติดสติกเกอร์ The Match เหมือนกันเชยๆก็หันไปมองข้างๆครับมองเพื่อนๆที่เขาเป็นแฟนแมนยูและลิเวอร์พูลเหมือนกันปรากฏว่าไม่มีใครติดสติกเกอร์เลยเฮ้ย ก็เลยตะโกนถามข้ามฝั่งไปเลยบอกน้อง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 ไอ้สติกเกอร์แบบนี้ตกลงว่า ไปตรงนู้นได้หรือเปล่าเขาบอกใช่ครับพี่เอ้าตายแล้วเสียเวลาทั้งครึ่งชั่วโมงเราก็รีบออกไปอีกโมงเลยอ้อมไปเพื่อจะเดินไปอยู่ด้านหน้าโชคดีครับในที่สุดก็ได้ไปอยู่ด้านหน้าตรงเก้าอี้สีดำที่เป็นราคา สองหมื่นห้าพัน อยู่ใกล้นักเตะเลยถ้าเกิดใครได้ไปดูคลิปในการซ้อมการเปิดตัวในวันที่สิบเอ็ดนะ มีประมาณสัก สี่ห้า คลิปหกคลิปเนี่ยจะเจอเชยๆประมาณ สามถึงสี่ คลิป เจออยู่นั้นแล้วแหละครับไม่ว่าจะเป็นคลิปของ The Standard คลิปของ Influencer YouTuber ต่างๆถ้าเจอเชยๆอยู่ในนั้นเพราะว่าเชยๆก็เป็นหนึ่งคนที่ไปยืนเกาะไอ้ตรงทางเดินแล้วก็ไปยืนด้านหน้าด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งด้วยโอเคครับเราก็ดูฮะวันนั้นก็ดูแมนยูไป ดูแมนยูเข้ามาซ้อมก่อนตอนห้าโมงเย็นก็ได้เห็นทุกคนเลยเห็นแบบใกล้ๆนี่ระยะประมาณไม่เกินสิบเมตรเนี่ยเห็นใกล้ๆเลยแต่ด้วยความระยะห่างเนี่ยเรา เชยๆก็ซื้อเสื้อไปเชยๆวันนั้นไม่มีไม่มีเสื้อแขนยาวเชยๆตั้งใจว่าจะซื้อเสื้อแขนยาวฤดูกาลปัจจุบันเพื่อให้โรนัลโดเซ็น โรนัลโดคือใคร เขาคือคนนี้ครับ นี่ เบอร์เจ็ดนี่เองโรนัลโด เชยๆก็ซื้อเสื้อแขนยาวไปสำหรับโรนัลโดตัวนี้ ป้ายยังอยู่เลยเนี่ย เนี่ยป้ายอยู่เนี่ย ให้ดูครับ เชยๆนั่งรถไฟฟ้าไปที่เพลินจิตนะ แล้ว พอไปลงที่สถานีเพลินจิตปั๊บเนี่ยรีบวิ่งตรงไปที่โรงแรมเลย ปรากฏว่าคนนี่ออกันเป็นแบบน่าจะประมาณสองสามร้อยคนอ่ะ แล้วนักเตะแมนยู กลับไปถึงก่อนครับ รอประมาณน่าเกือบยี่สิบนาที ปรากฏว่าทางการเนี่ยออกมาแล้วบอกว่า โอเคโอเค กลับบ้านได้เลยครับ นักเตะจะไม่มีไม่มีการออกมาให้ลายเซ็นแล้ว เก้อเลยครับ เสื้อแมนยูเตรียมพร้อมเรียบร้อย ตั้งใจไปให้เซ็น อดเซ็นเลยครับ โคตรเสียดายเลย เราก็ไม่ยอมย่อท้อนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการใหม่ ก็พอทุกคนกลับบ้านหมดแล้วนะฮะ เรายังอยู่หน้าโรงแรมนะ แล้วเราทำไงรู้ป่ะ ด้วยความที่เราไม่ย่อท้อใช่ไหม เราก็สวมฟอร์มเลยของการเป็นลูกค้าของโรงแรม เราเดินไปกับแฟนเลย ก็เดินไปปุ๊บพนักงานที่เป็นฝรั่งเดินเข้ามาบอกว่า โอเคเขาเห็นเสื้อแมนยูเว้ยเขาบอกว่าโอเคเขาไม่ได้นะเขาไม่ได้กลับบ้านได้เลย เราบอกเราเป็น guest เขาก็ตกใจเป็น guest แล้วเราพลาดจริงๆเราบอกว่าเรามากินดินเนอร์เว้ย พอมาบอกว่ามากินดินเนอร์ปั๊บเขาบอกว่า dinner close อ้าวไม่ให้กินข้าวซะอย่างนั้นแหละเขาก็เชิญออกเลยโคตรหน้าแตกเลย trick มีอยู่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะ นักเตะเหล่านี้มาอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทีมสโมสรไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณจะไปรอที่โรงแรม trick มีแค่สองเรื่องครับหนึ่งคุณไปจองโรงแรมแล้วนอนอยู่ที่นั่นเลย คุณจะมีโอกาสเจอทั้งนักเตะในลิฟต์ในสถานที่สาธารณะหรือว่าในห้องอาหารที่โรงแรมทั้งหมด หรือสองถ้าคุณไม่ได้นอนที่โรงแรมนะ ถ้าคุณจะไปแบบเฉยๆนะ อย่าใส่เสื้อทีมเชียร์ครับ คุณต้องใส่เสื้อเป็น guest แล้วเอาเสื้อทีมเชียร์ซ่อนไว้ในกระเป๋า เสร็จแล้วเดินเข้าเป็นเป็น guest ปกติ แล้วก็เข้าไปใช้บริการ และนั่นแหละครับ คุณจะได้ลายเซ็นของนักเตะเหล่านั้นแน่ๆครับ นั่นคือในส่วนของ วันแรกครับ วันที่สองวันแข่ง สิบสอง กรกฎาคม เสื้อเชียร์นะ เราตั้งใจจะใส่ตัวนี้ไปครับ เราประเมินดูแล้วครับว่า โอ้โห อากาศร้อนแน่นอน ไม่น่าจะไหว ก็เลยอ่ะเปลี่ยนใจไม่ใส่ครับ เราก็ใส่เสื้อทัวร์เลย ซึ่งเสื้อทัวร์ก็คือตามภาพนี้เลยครับ นี่ฮะ วันนั้นเฉยๆก็ซื้อเสื้อทัวร์ทั้งหมดสองตัวด้วยกัน ตัวหนึ่งก็ให้แฟนเฉยๆใส่เป็นเสื้อคอกลมด้านหน้านะครับ วันที่สองก็ใส่แบบนี้เลย นี่ฮะ เขียนเลยครับ ทัวร์สองศูนย์สองสอง Bangkok Manchester United อันนี้คือด้านหน้านะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หกร้อยเก้าสิบ บาท ด้านหลังก็เป็นสีแดงเรียบนี่เป็นเสื้อ Official นะ เป็นเสื้อลิขสิทธิ์ของทาง Manchester United เลยครับ นี่โลโก้ให้เห็น อันนี้แฟนใส่ อ่ะ มาดูตัวที่สอง ตัวที่สองของเชยๆครับ ก็คือตัวมีคอปก มีคอปกแพงกว่า สองร้อย บาทเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร แฟนคลับอยู่แล้วเนี่ยซื้อตัวนี้ครับ นี่ไง ด้านหลังเหมือนกันครับ ด้านหลังก็จะเขียนเลยฮะว่า โลโก้ทัวร์สองศูนย์สองสอง Bangkok นะฮะ มีข้อปก เสื้อหนาเลยนะฮะ เสื้อหนาเลย แล้วก็ใส่เที่ยวได้ด้วยนะ นี่ครับ ด้านหน้านี่ครับเป็นแบบนี้ เป็นโลโก้ มีหลายแบบนะ จะเป็นโลโก้สกรีนเอ่อ Manchester United Tour Bangkok ก็มี ตรงนี้เฉยๆเลือกที่เป็นโลโก้สีขาวใหญ่ เป็นโลโก้ของผีแดงเลย นี่ฮะ จะมีคลิปอยู่ด้านในสีขาว โลโก้อยู่ตรงนี้ครับแมนยู ตัวนี้บวกอีกสองร้อยครับ ก็เป็นราคาที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เป็นข้อปกครับ ราคาจะต่างกัน สองร้อย นะ เวลา สองทุ่มครับ เป็นเวลา Kick Off แมนยูและลิเวอร์พูลใน The Match ในครั้งนี้ บอลเสร็จประมาณ สี่ทุ่มนะ โดยประมาณช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองกันดีกว่า ช่วงนี้ โหแดดร้อนมากเล่นเกมอะไรก็ไม่ค่อยสนุกแล้ว มันร้อนร้อนแบบเหงื่อออกร้อนแบบร้อน เราก็มีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้าน Black Canyon อยู่ในสนามราชมังคลานั่นแหละครับ ทุกคนก็ไปออกันอยู่ที่ร้านนั้น เชยๆเขาเป็นหนึ่งในนั้นที่ไปละออที่ร้าน Black Canyon เชื่อไหมครับ ต่อให้เราซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรไปแล้ว ไม่มีที่นั่ง ทุกคนไปออแอร์หมดเลย ไม่มีที่นั่ง โหแน่นมาก ทุกคนก็ไปยืนยืนเฉยๆไม่ถึงนะครับไปยืนเอาแอร์ก็ยืนแบบตากแอร์เย็นเย็นเย็นเราก็ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปยืนข้างๆโต๊ะผู้หญิง ผู้หญิงเขานั่งเขานั่งอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็มีเก้าอี้สามตัว อีกสองตัวเพื่อนเขาไม่มาเขาก็เอากระเป๋าอะไรวางไว้ แล้วก็ไอ้คนคนผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เดินถือน้ำไปเขาซื้อแล้วเนี่ย แต่เขาไม่ได้นั่งเขาก็มองดู ไม่ได้นั่ง ไปขออนุญาตผู้หญิงผู้หญิงบอกอ๋ออย่ามีเพื่อนมาค่ะ เรื่องแบบนี้นะ ต้องเป็น trick นะครับ ต้องเป็น sense เฉยๆทำยังไงรู้เปล่า ถ้าเราเจออะไรแบบนี้ลองทำแบบเฉยๆนะครับ ด้านหน้าเลยเฉยๆเดินเข้าไปเลยครับ เอ่อโทษนะครับ น้องเพื่อนน้องยังไม่มาใช่ไหมครับอ๋อใช่ค่ะยังไม่มางั้นพี่ขอรบกวนนิดนึงได้ไหมคือพี่เหนื่อยมากพี่ร้อนมากเลย พี่ขอให้แฟนพี่นั่งได้ไหมแล้วถ้าเกิดว่า เพื่อนน้องมาพี่จะลุกทันทีเลย ปรากฏว่าเขาปฏิเสธไม่ได้ครับเขาก็ให้เรานั่งทันทีเฉยๆนั่งเลยนั่งเลยปึ้งขึ้นมานั่งกับเขาแหละตรงนั้นแหละเสร็จแล้วก็รอแฟนแฟนซื้อซื้อพวกน้ำเครื่องดื่มน้ำเสร็จเขาก็เดินมา แล้วก็บอกให้เขามานั่งแทนเราโต๊ะข้างๆเนี่ยมีน้องผู้หญิงน้องผู้ชายสองคนเขาเป็นแฟนแมนยูเหมือนกัน และเขาก็เห็นเราแบบยืนเก๊ๆกันเพราะว่านั่งได้แค่ที่เดียวเขาเลยบอกพี่ครับขยับมาตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ความว่าขยับความหมายคืออะไรว่าก็มีเก้าอี้ตัวเดียวไงอ่ะแฟนก็เลยขยับเก้าอี้ไปนั่งเขาโต๊ะเนี้ยเป็นโต๊ะที่ผู้หญิงผู้ชายเป็นแฟนกันเขานั่งกันสองคน แฟนเชยเชยก็ไปนั่งด้วย ก็ได้คุยได้รู้จักนะฮะน้องเขาน่ารักมากชื่อน้องเฟิร์สกับน้องกุ๊กกิ๊ก เราก็นั่งคุยกับน้องๆตรงนั้นน่ะช่วงนั้นฝนตกครับบ่ายสามกว่าถึงวันสี่โมงกว่าฝนตกเป็นชั่วโมงเลย มีตกหนักลมแรงโอ้ยอะไรเยอะแยะหมดเลย เราก็นั่งไปสั่งอาหารไปที่แบล็คแคนยอน จนในที่สุดประมาณใกล้ๆห้าโมงถึงเวลาแล้วเพราะประตูเปิดบ่ายสามใช่ไหมประตูเปิดบ่ายสามเราไม่เข้า เพราะอะไรไหมครับ เพราะว่านี่ครับ นี่ ตั๋วครับตั๋ว นี่ตั๋วด้านหน้าด้านใน ทุกที่นั่งมีหมายเลข number ครับ ไม่ว่าคุณจะเข้าช้าเข้าเร็ว เข้าก่อนเข้าหลัง ไม่มีใครนั่งที่ของคุณครับ นี่คือตั๋วแบบมืออาชีพเป็นแบบนี้ เพราะนั้นเฉยๆรู้แล้ว ก็ไม่ต้องรีบใช่ไหมเราก็นั่งไปจนในที่สุดประมาณห้าโมงกว่าห้าโมงประมาณห้าโมงครึ่งนั่นแหละ เราคิดว่าแจ็คสันหวังเนี่ยเขาเล่นหกโมงเดี๋ยวต้องไปเข้าแถวกลัวไม่ทันนะดังนั้นเราก็เลยออกมาฝนก็ยังพรำๆอยู่ก็ซื้อเสื้อไอ้ชุดกันฝนไปกับแฟน แล้วก็แยกย้ายกับน้องไปเพราะน้องเขานั่งที่สองหมื่น สองหมื่นสอง เขานั่งอยู่หลังโกของเราหมื่นห้านู่นอัศจรรย์โคตรสูงเลย พอแลกบัตรเสร็จปั๊บสิ่งที่เขาให้มาเป็นของที่ระลึกก็คือนี่ครับเอ้ยให้ดูเลยบัตร The Match ครับนี่สองใบเลยนะ เป็น บัตรแข็งครับเป็นที่ระลึกครับ นี่ The Match สองศูนย์สองสอง นักเตะแมนยูและลิเวอร์พูลหนึ่งบัตรต่อหนึ่งใบเก็บสะสมไว้นะ เราแลกบัตรเข้าไปก็จะได้บัตรแข็งเป็นที่ระลึกนะครับ นะเสร็จแล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกว่าโอเคคุณจะต้องไปซ้ายวิงซ้ายวิงขวา W ของเชยๆเป็นโซน ดับเบิลยู ห้า นะครับของ เลขที่นั่งก็เป็นเลเวลสาม เขาก็ชี้ไปด้านขวาค่ะ เราก็คิดในใจแล้วเว้ยประสบการณ์ประสบการณ์จากวันแรกโอ้โหน้ำเนี่ยต้องซื้อคิว มันไม่เท่าไหร่เว้ยคนคงไปดูบอลก่อนมั้งประสบการณ์ คิดว่าชิวๆไม่ต้องรีบซื้อก็ได้เอาวะ งั้นรีบไปที่นั่งก่อนกลัวกลัวไม่ได้เห็นสนามซ้อมนี่อลังการมากลองดูภาพประกอบนะสนามซ้อมสุดอลังการจริงๆครับสุดยอดจริงๆ โอ้โห คราวนี้สิ ปรากฏว่าไอ้เนี่ยที่นั่งเราเนี่ยมันคือ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมแล้วก็อยู่ชั้นบนสุดเนี่ย เชื่อไหมครับ การเดินขึ้นไปด้านบนเนี่ย เหมือนเดินขึ้นเขาเอเวอเรสต์เลยอ่ะ คือไม่โอเวอร์เกินไปนะเราจะรู้จากร่างกายเราเราเดินมาประมาณมันเหมือนแบบตึกประมาณสักห้าหรือเจ็ดชั้นเนี่ยเดินไปประมาณครึ่งทางปั๊บเหนื่อยหอบแล้วเหนื่อยหอบโอ้ยไม่สูงงี้วะสูงงี้วะเดินต่ออีกสองชั้นและอีกสองชั้นสุดท้ายไปถึงชั้นบนสุดเลย แล้วก็พอโผล่ประตูตรงกลางเข้าไปปลื้บขึ้นมาโอ้โหแบบ มันหายใจไม่ทันน่ะมันหายใจไม่ทันแล้วก็หยุดหายใจแป๊บนึงมันเหนื่อยจริงเพราะเราใส่แมสใช่ไหมฮะเสร็จแล้วพอไปถึงด้านหน้าด้วยความอลังการของสนามเวทีทุกอย่างที่รังตั้งของแจ็คสันหวังอ่ะมันสวยงามมากๆแล้วมองซ้ายมองขวาตอนนั้นคนยังไม่เยอะฮะเพิ่งรู้ครับว่า แฟนฟุตบอลเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ดูคอนเสิร์ตเหมือนกันนะ ก็ช่วงประมาณใกล้ๆหกโมงเนี่ยพอจะเฉยขึ้นไปปั๊บเนี่ยเราก็คิดว่าคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังคนจะเยอะมันก็ประมาณหนึ่งไม่เยอะมากนักก็โอเคเราก็เดินไปกว่าจะถึงล็อกนะมันจะเป็นลักษณะคือเดินตามไต่ไต่ราวไปปั๊บแล้วก็ลงบันไดล่างแล้วก็ขึ้นไปอีกทีแล้วไต่ราวเลาะอีกเลาะมาสักสี่ล็อกแล้วไปถึงจุดของเราแล้วก็เดินขึ้นไปสุดเลย โคตรเหนื่อยเลยมันหอบจริงๆหอบมากๆเลยนั่งดูแจ็คสันหวังเริ่มหกโมง ถึงวันทุ่มหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เราก็คิดว่าสบายๆดูไปประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะแจ็คสันหวังก็ตามสไตล์เขาแบบคอนเสิร์ตพวกแนวเกาหลีอ่ะโอ้โหมาเต็มวงเต็มแบบอลังการมาก คนก็กรี๊ดกราดกัน พอประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไปหิวน้ำแล้วเชยบอกโอเค รออยู่ตรงนี้นะ ฉันจะลงไปซื้อน้ำซื้อน้ำเขาเป็นเจ้าเดียวก็คือ เอส เอฟ ขายน้ำที่เป็นน้ำแก้วแก้วของตัวไอ้น้ำโค้กนะฮะแล้วก็มีเป็น tower ขายด้วยข้างล่าง พอเดินลงไปปั๊บตกใจมาก แถวนี้มีประมาณ สี่ห้า แถวอะแถวยาวมากยาวมาก เราก็ไปเดินเข้าแถวปึ๊บ ก็ยืนรอ คือแถวก็เดินไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆแถวก็ค่อยๆสั้นไปเรื่อย แถวเพื่อจะซื้อเครื่องดื่ม ผ่านไปประมาณสิบนาที เกือบสิบห้านาที เราก็เริ่มเอะใจเว้ย เอ๊ะ ทำไมมันแถวมันยาวจังวะ เราก็คิดแบบนี้ใช่ไหมเอ๊ะ แล้วคนข้างหน้ามันคืออะไร มันเป็นแบบเหมือนสลิปอะสลิปขาวๆ แล้วก็มีฟอนต์ เอส เอฟ มองไปข้างหลัง เฮ้ย ก็มีสลิปเหมือนกัน โทษนะครับ เอ่อ สลิปอะไรครับ เขาบอกว่า อ่า พี่ครับ พี่ต้องไปเข้าแถวนู้นก่อน ไปซื้อเงินสดก่อนครับ พี่ไปจ่ายเงินสดก่อนครับ แล้วเขาจะให้สลิปมา แล้วพี่ค่อยมาเข้าแถวตรงนี้ครับ รอตั้งนาน เอา ขอบคุณครับ เราก็เดินไปเข้าแถวยาวมากเลยนะ เงินสดอะรอประมาณน่าจะประมาณคือครึ่งชั่วโมงอะได้ซื้อ เราก็สั่งซื้อเป็นอ่าอะไรนะไส้กรอกสองชุดร้อยหนึ่งก็เป็นสองร้อยแล้วก็โค้กแก้วหนึ่งจ่ายไปเรียบร้อยปุ๊บ ได้ละ ได้รับสลิป เอส เอฟ ก็มาเข้าแถวใหม่ แถวยาวปื้ดเลยนะ แถวยาวมาก แล้วเราก็เข้าแถวต่อ เชื่อไหมครับ แจ็คสันหวังแสดงคอนเสิร์ตจบไปแล้วครับ แถวยังยาวเลยยังไม่ถึงเลยอะเพราะว่าทุกอย่างมันแบบคนเยอะมาก จนในที่สุด คนก็เริ่มออก็เริ่มบ่นกันแล้วโอ้ยของช้าจะยืมรอเป็นชั่วโมงเลย เฉยๆได้น้ำกับไส้กรอกตอนเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาที เหลืออีกสิบห้านาทีสองทุ่มใช่ไหมจะแข่งก็ถือเนี่ยน้ำหนึ่งแก้วแล้วไอ้ไส้กรอกรีบวิ่งขึ้นไป นึกภาพนะครับ จำได้ไหมตอนต้นแค่เดินธรรมดายังเหนื่อยโอ้โหวิ่งขึ้นไปแบบ วิ่งแบบรีบแบบกลัวไม่ทันไงพอไปถึงชั้นบนสุดของไอ้ตรงที่จุดเรานั่ง หายใจไม่ออกต้องถอดแมสเหมือนคนจะตายอ่ะแบบมันมันแน่นหน้าอกแบบแน่นหน้าอกมากเลยถ้าใครเคยขึ้นราชมังคลาชั้นบนสุดจะรู้เลยว่ามันสูงและมันเหนื่อยจริงๆเสร็จแล้วครับบอลเริ่มต้นพอดีเลยเขาพอซ้อมเสร็จเขาก็กลับเข้าไปเป็นช่วงเวลาของการแข่งขัน จะบอกว่าความเหนื่อยลำบากตากแดดต้องรอคิวไปแย่งคิวแย่งเก้าอี้ตากฝน รอซื้อบัตรรอแลกบัตรสุดท้ายแล้วเป็นรอซื้อน้ำเดินขึ้นแบบเหนื่อยหายเป็นปลิดทิ้งเลยเพื่อแมตช์นี้แมตช์เดียวกับการดูแมนยูกับลิเวอร์พูลพอจบบอลจบจบป้าเฉยๆคิดแล้วว่ารถติดแน่ๆเพราะเราไม่ได้ขับรถมากลับบ้านเฉยๆไม่ได้ลองดูม็อบถ้วยนะเพราะยังไงเราก็เห็นว่าเออมันจะกลับบ้านยากพอช่วงที่เดินกลับแล้วแหละครับตอนนาทีที่เก้าสิบสองเนี่ยเขาต่อเวลาประมาณสองนาทีจบปึ้งเฉยๆก็เดินลงมาเลยกว่าเฉยๆจะเดินไปถึงประตูเพื่อจะลงล่างนะครับถ้วยถูกเข็นออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นถ้วยที่เป็นสนามเป็นถ้วยสนามของของตัวราชมังคลาแล้วก็มีโลโลโก้นี้อยู่บนและที่สำคัญ advice เขาเจ๋งนะเขาเจ๋งมาก ก็คือตัวที่เป็นฐานมันเป็นเคสด้วยครับ เป็นเคสคอมพิวเตอร์ที่สามารถเล่นได้จริงที่เป็นสเปคสูงด้วย โอ้สุดยอด คิดได้ยังไงนะ เป็นเคส ไอ ที พี ซี นี่แหละ โอเค เขาก็ยืนไปมอบ กว่าจะลงได้ โอ้โห แล้วก็ตอนลงมานะ มี trick อยู่นิดนึงครับสำหรับแฟนๆนะ ถ้าดูฟุตบอลนะ ที่สนามราชมังคลาแมตช์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ใช้วิธีเรียก Grab ครับ เชยเชยโชคดีครับ แฟนก็ฉลาดไม่ต้องมายืนรอรถจากชาวบ้านที่คนมารอเป็นพันเป็นหมื่นเลย โทรเรียก Grab ปั๊บ พอ Grab เขารับสายปั๊บว่าเขาจะต้องมารับเราเขาจะไม่รับคนอื่นเลยนะฮะ อันนี้เป็นข้อดีมากของทางพวกรถรับส่งรถแท็กซี่ ก็ได้กลับบ้านถึงบ้านเร็วมากครับ ก่อนเที่ยงคืน ตอนแรกตั้งใจว่าจะถึงประมาณตีสอง โหกลับมานอนมีความสุขครับ ถึงแม้จะเป็นบอลอุ่นเครื่องแต่แมนยูก็ แก้ไปได้นิดนึงจากโดนไปเก้าลูก วันนี้เอาคืนมาสี่ลูก ดีใจครับครับ นี่คือภาพรวมบรรยากาศของของแฟนพันธุ์แท้นะฮะ มีของรักของสะสมนะฮะ แต่วันนี้ก็ขออนุญาตเอาคลิปที่มาเล่าสู่กันฟังของการเป็นแฟนพันธุ์แท้ของบาสเกตป๊อปคอร์นที่เราได้มากับทาง เอส เอฟ กับ The Match ที่เป็นแมนยูและลิเวอร์พูลครับก็ฝากไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีกิมมิคอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับกิจกรรมแข่งขันอะไรแล้วแต่ถ้าเกิดเขามีบาสเกตป๊อปคอร์นลองไปซื้อครับ คุณอาจจะโชคดีเหมือนจะเชยที่ได้รางวัลนี้มาก็ได้ครับ ลืมไปนิดนึงสายรัดครับเป็นของที่ระลึกสำหรับคนที่นั่งอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เขาจะมีสายรัดไว้ให้ข้อมือ นะฮะตรงนี้แทนที่จะเป็นสแตมป์ตรงนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ วันหนึ่งผ่านไปครับ ประเทศไทยของเราต้องขอบคุณคุณวินิจนะฮะที่สร้างความฝันหลายๆคนให้เป็นจริงแมนยูพบลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกของโลกกับแถบเอเชียครับ ถ้าไม่นับสหรัฐ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับเชย Channel นะครับ และเราพบกันครั้งต่อไปในคลิปพิเศษอีกมากมายครับ สวัสดีครับ